โอเคนะครับ โยมครับพอดีอาตมาเห็นลุงคนเขาขี่ปั่นจักรยานมานะครับ ก็น่าสงสารนะครับ บางทีก็เราก็คนไทยก็ช่วยเหลือกันไปนะอาตมาก็ มีน้อยก็ช่วยน้อยมีเยอะก็ช่วยเยอะนะครับเพราะอาตมาก็ ยังก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็บวช คนเรามีเกิดแก่เจ็บตายนะครับ
ให้หลวงพี่ดูครับ มีเหตุการณ์หลังทานพระยาบาล
ครับผม มาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
บ้านเดิมผมอยู่กาฬสินธุ์ครับแต่ว่ามา
ฮะ แล้วนี่จะไปไหน จะไปไหนครับเนี่ย
ไปต่อยมาลุมครับ
อ๋อสายมาลุม
เราก็เดินขอเขาเพื่อเอาเงินไปซื้อที่นี่แหละเพราะรถที่จ่ายหมดแล้ว
อ๋อ จะไปทำอะไรจะไปขายอะไร
นี่รถ ขายรับไอติมแท่งขายครับตาไม่อยากเดินขอเขาเนี่ยกระปุกขอเนี่ย ครับ
อ๋อ แล้วปกติคนอยู่แถววัดเนี่ยครับหรือไง
อยู่ที่เนี่ยครับอยู่พฤกษาเนี่ยครับ แต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
ลูกเขยเขา ทะเลาะกันตั้งแต่เรื่องแต่งอุ้มยาว แต่ก่อนผม80 โล
ครับผม
ตอนนั้นมีหลาน3 คน
ครับ
แล้วก็ลูกเขยเนี่ยผมออกจากโรงพยาบาลมาตีผม
ครับผม
แล้วเพิ่งทำงานเพราะไม่ได้ทำงาน6 เดือน
อันนี้จักรยานเพิ่งซื้อมาครับเนี่ย
จ้ะ
ถึงว่าเห็นปั่นเมื่อกี้ผมเห็นปั่นอยู่ก็เลยนึกว่าแบบ
ปั่นก็เหมือนคนเมาอ่ะแต่ไม่รู้จะถึงไหนเพราะว่า
แต่ตอนนี้ก็เมาหรือเมาปะ
ผมไม่กินเหล้าครับแต่น้ำตาลมันขึ้น
อ๋อไม่กินเหล้า อืม
เขาเห็นผมเดินเขาคิดว่าผมเมาเหล้า
อ๋อ
อย่างหลวงพี่ให้ผมกินข้าวผมไม่กินก็กลัวโดนว่า
ครับผม ก็ต้องกินเหล้าแทนข้าว
ผม ไม่อยากผมกินเยอะแล้วมันเดินเทไง
อ๋อ
เพราะผมเลิกเหล้า
แล้วนี่เตรียมอันนี้อะไรตะกร้าใส่อะไรขายของครับ
เปล่าครับผมเอาใส่ที่มาให้เขา มาขอตะปูครับ
อ๋อ แล้วเราจะซื้อรถไปทำอะไรเนี่ยตอนนี้ที่เราซื้อไว้
เอาไปใส่กล่องโฟมแล้วก็รับไอติมที่ เขาเรียกอะไร
อ่ะแล้วกล่องโฟมไม่มีเหรอ
เนี่ยต้องไปเอาที่ร้านเขาผมทุกบอกว่าต้องไปวัด
อ๋อไปวัด
ไปเอากล่องโฟมวางแล้วก็วัดแล้วก็จะล็อกเนี่ยครับอย่างเงี้ยไม่ให้กล่อง
ไปทำกล่องโฟมก่อน ก็คือจะขายไอติมว่างั้น
ได้
อ๋อ
เพราะเพิ่งซื้อมาครับ ซื้อมาจากหมู่บ้านเอื้ออาทร
อ๋อ
เอื้อตายายมา
อ๋อเรา
มันก็ไม่ค่อยดีหรอกจะ
จะขายไอติม
ไม่งั้น
แล้วได้ขายยังครับเนี่ยตอนนี้ไอติม
ยังครับก็ยังไม่มีกล่องโฟม ยังไม่มีทุนด้วยเพราะว่ามีแต่ทุนซื้อรถไปก่อน
แล้วถ้าซื้อกล่องโฟมเนี่ยแล้วก็ถ้ามีทุนเนี่ยมัน
ซื้อเราไม่ต้องซื้อไปเอาที่ร้าน
เอาไม่ต้องซื้อ แล้วมันต้องใช้ทุนเท่าไหร่ครับ
มันต้องใช้ทุนแท่งละ8 บาท
แล้วไม่ใช่มันต้องใช้ทุนเนี่ยขายของเนี่ยมันต้องเท่าไหร่ครับ
800ไม่เกินจาก1,000หรอกเพราะว่ามันจะมีน้ำแข็งไดไอซ์ เราต้องซื้อเขาถ้วย
อ๋อ ครับผม
ไม้จิ้ม แต่นั้นนะครับแล้วส่วนเรื่องอื่นคือกำลังเรา
แล้วปั่นจักรยานตรงไหนเลยเนี่ยโอ้โห
หมายครับก็ผมก็ขายแถวนี้ครับ
อาตมาเห็นแล้วแบบ
วันละ40-50 แท่งก็กำไรก็
พอดีเห็นปั่นอยู่ตรงนี้ไงก็เลยแบบมาจอดทำอะไรก็เลยแบบ
ครับ เราทำอย่างนี้300-400ได้แน่ๆดีเราไปขอเขาครับ
ครับผม
เพื่อผมจะเอาไปโรงพยาบาลเนี่ย
คนเรานะครับผมบอกแล้วคน ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันนะครับก็
พระอาจารย์ดูได้เลยครับเนี่ยต้องจ่ายเองครับ
ผมไม่ถึงพระอาจารย์ครับผมบวชพระ
หลวงพี่ครับ
หลวงพี่ครับเรียกผมพระอาจารย์เลย
เขาเรียกอะไรนะ ยานอกบัญชี
ไม่ใช่ตอนเนี้ยมันต้องใช้ทุนเท่าไหร่เดี๋ยวอาตมาช่วยอ่ะ
ไม่เกินพัน หลวงพี่ได้เห็นแน่นอน
ครับผม
ให้ตีผมอะไรก็ได้แต่ขอว่าถ้าช่วยผมจริง
ไม่เกินพัน
ครับผมรอดแน่
อ่ะ ผมให้เลย
แล้วผมจะเอามาให้หลวงพี่ฉัน
คนไทย ไม่เป็นไรอันนี้คือผมก็
แต่ถ้าเกิดแม่ครัวเขาไม่ค่อยชอบที่หน้าผมเพราะว่าผมสกปรก
อนุโมทนา ก็ไม่เป็นไร อันนี้อาตมาให้ไว้ทำทุน อาจจะเป็นไม่เยอะไม่มาก ไม่เอา
ผมไม่ได้แกล้งนะ
ไม่เป็นไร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 ครับ
บางคนเขาว่าผมแกล้งเขาไม่เป็นเขาไม่รู้หรอกครับ
อันนี้เอาไว้เป็นทุน แต่ขอให้ขายจริงนะ
พรุ่งนี้ผม
จะขายไม่ขายไม่เป็นไรผมให้ด้วยใจผมไม่ได้
จะเอากล่องโฟมที่ร้านมาเลยมีกาด้วยครับ
คนเราก็มี
แต่ยังไม่ได้ขายพรุ่งนี้นะ
ครับผม
ไปอีก 2-3 วันก็จะทำรถเสร็จครับ
คนเราก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เนาะทุกคนเนาะ เกิดมามีกรรมนะ ทุกคนครับก็
ผมเดินขอนะผมพูดอย่างนี้ขอตา3 บาท 5 บาทไม่ต้องให้เยอะเขาผมให้100
ครับ
คนก็300 ตาไปครั้ง
ครับผม
1,200 ยาวยา
พูดอย่างนี้น้ำตาไหล
เพราะว่าหนูต้องใช้กินข้าวผมไม่เคยขอเยอะนะหลวงพี่ เพียงแต่ว่าเขา ไม่เข้าใจ ว่าเวลาผมเจ็บนอนร้องโอยโอยเนี่ยหมาเยี่ยวจะ
เดี๋ยวบางคนก็คอมเมนต์ทำไมให้คุณลุงไปขอแค่1,000 เดียวผมให้2,000นะ <laughs> อีก1,000ไว้กินข้าวเนาะ
ผมให้หลานด้วยได้ไหมครับ
แล้วแต่เลยอันนี้จะเอาไปทำทุนทำอะไรก็แล้วแต่คุณลุงเลยเนาะอันนี้ผมก็ช่วยได้ที่ผมช่วยได้ผมเห็นขี่หลายรอบแล้วนะ
ไม่เดินแล้ววันนี้เดี๋ยวผมไปร้านเลยไปร้านบิ๊กซีเลยครับไปเอา
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องไม่เป็นไร ขอบคุณมากขอบคุณมากครับเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคน
กล่องโฟมมาเลยครับ
เราต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ
นะ ผมไม่เคยเห็นพี่เขาหรอกแต่ว่าตาก็ไม่ใช่เครือญาติแต่ช่วย
อันนี้เดี๋ยวก็ไปอันนี้เอาซื้อไปที่ร้านไอติมแล้วใส่กล่องโฟมเลยใช่ไหมครับ
จ้าไม่เดินขอแล้วครับแต่ขี่รถไปเลยครับไปมัดจำเงินเขาค่าน้ำแข็ง
ครับผม
แล้วก็ได้กล่องโฟมมา แล้วจะเอามาวัดเลยพรุ่งนี้ก็มาให้เขาตามให้ นี่เขาก็ใจดี
ก็ตามนั้น ก็ผมช่วยได้ที่ช่วยได้นะครับน้องๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็
ตาบอกมีอยู่ 13 บาท
คือผมบวชอยู่ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแยะก็ช่วยได้เห็นพี่เขาเห็นคุณลุงเขาขี่ไปขี่มาผมก็อันนี้นะครับ
บางคนน่ะเขา หลวงพี่บอกด้วยบางคนเขาถ่ายตา เป็นเบาหวานเป็นมะเร็ง
ครับผม
ตากินเยอะตาจะเดินแต่ตาก็ไม่ได้เดินยังไงเขาบอกว่าตาเดินเหมือนคนเมา
ครับผม
ตาเลยบอกอย่าไปคิดอย่างนั้นให้เห็นก่อนว่ากินเหล้าแล้วตบได้เลย เขาว่าอย่างนี้แล้ว
ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็หลับไม่ตื่นฟื้นไม่ดีหนีไม่พ้นตามนั้นครับ
แต่ก่อนตา80 โล แล้วก็เขาบอกว่า ไม่ไปโรงพยาบาลไปหาได้ไง
นี่ไปไกลป่ะไปร้านไหนตรงนี้ไกลป่ะ
ไก่ห้างบิ๊กซีเนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ว่าร้านเขาจะปิดหรือยังเนี่ยมีปัญหา
ลองไปดูก่อนก็ได้นะ
เพราะว่าเขาปิดประมาณ5-6 โมงนู่นนะ
อะไรนะครับ
5-6 โมงเย็น
อ๋อ
เพราะว่าเขาคนต้องเอาไปคืนแค่ โอ้ยว่าพูดเล่นเลย แล้ว
พูดจริงป้าอย่าร้านปิด
ก็จะความดีครับ
ไปเลยครับคุณลุง
ไม่ถอยแล้วด้วยมาลุงไม่ถอยเอารถกลับบ้านแล้วผมขึ้นรถเมล์ไปแล้ว
โชคดีโชคดีโชคดี โชคดีโชคดี
ได้เห็นวันนี้เลยหลวงพี่
โชคดี มีชัย
พี่คิดดู
ไปรีบไปเลยครับเดี๋ยวร้านมันปิด
ผมไปต้นสนเดินได้80มอเตอร์ไซค์ก็ยาว100 นึง
ครับ
เพราะว่ารถเมล์มันหมด 2 ทุ่ม
อันนี้สอยมะลุมจริงนะครับอ๋อยังมีอันนี้อยู่เลย
ต่อยมาลงครับ
สอยมะลุมหรือสอยสายไฟ
ซอย
เราเล่นเราเลยครับ
ซอยร่ำรวยกลางซอย
ครับผม
มีแต่ลุง เขาให้สอยของเฮียครับ
ไป
ครับผมวันนี้ไม่สอยแล้วผมไปเอากองก่อน
นี่ครับ ดูนะสู้ๆนะ
ครับ
เอาไปต่อทุนนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ขายวันนี้น่าจะเป็นทำรถติดแต่ได้กล่องมาแน่
โอเคครับ รวยๆครับเฮงๆครับคุณลุงครับ
โอ้ ยหลวงพี่ขอให้แข็งแรงอย่างนี้
คุณลุง
แข็งแรงอย่าเจ็บ
อาจจะเป็นเงินไม่มากไม่น้อยนะครับก็คุณลุงอาจจะไป ดำเนินชีวิตต่อทุนต่อนั้นก็ผมก็ช่วยได้ก็เป็นก็พูดตรงๆเลยก็อาจจะเป็นเงินของญาติโยมที่มาใส่ถุงให้ผมแล้วผมก็เอามาช่วยเหลือสังคมต่ออีกนะอาจจะเป็นทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับก็บอกก่อนว่าเรา ก็ถ่ายคอนเทนต์ก็ให้เข้าใจว่า โลกเราทำอย่างนี้มันจะน่าดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ความดีที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อนัสกาครับ